โอ้พี่น้องเอ้ยลงไปยังไง รถหกล้อพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะขึ้นไหม
รถก็เบรกแตก
อ่าเห็นได้แจ้งมาสอบถามมาเนาะว่ารถเบรกแตกใช่ไหมรถเบรกแตกเนาะ รถเบรกแตกใช่ไหม ขาด ไม่ขึ้น
แบงค์แจ้งควบคุมเลยคงคงออกไม่ได้นานอ่ะ หนึ่งสามห้าผ่านไม่ได้แน่ห้าหนึ่งเจ็ดผ่านไม่ได้แน่
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับพี่น้อง โอ้ไม่กล้าถ่ายทะเบียนเขาเนาะถ่ายแบบลายข้างเอาพี่น้อง เห็นว่าคนขับใช้ความเร็วมาอย่างสูงเลยเนี่ย พุ่ง เราเหตุเกิดที่ อำเภอสูงนนท์เนาะจังหวัดนครราชสีมาครับหน้ามูลที่พอดีเลย เมื่อกี้นี้เซียนร้อยป่าก็ไปแจ้ง เอ่อทางศูนย์กู้ภัยแล้วขอวเจ็ดขอความช่วยเหลือเนาะถ้าเป็นภาษาทางราชการครับ นั่นแหละก็ยังไม่มีใครออกมาเพราะว่าไปปฏิบัติหน้าที่กันอยู่พี่น้อง แล้วก็ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องพอดี <laughs> นอนไม่หลับออกมานั่งกินก๋วยเตี๋ยว พอดีได้ยินเสียงดังโค้มนึกว่าอะไรก็เลยออกมาดู ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอาไปไปมามาเซียนเลยป่าได้มาเป็นจราจรเองแล้วพี่น้องเอ้ยรถติด รถดึงไม่ขึ้นพี่น้องติดคาทางรถไฟอยู่เลย การจราจรตอนนี้โอ้ติดไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ดึงไม่ขึ้น เซียนรอยป่าก็เลยต้องมาเป็นจราจร อ่า ด้วยเหตุจำเป็นพี่น้อง โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วถ้ารถไฟมานี่จะเป็นยังไงแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้กู้ภัยก็ยังไม่มาเลยเอาเอาช่วยชุมชนพี่น้อง ถือว่าช่วยช่วยกัน ครับนั่นแหละถือว่าช่วยชุมชนไปนะพี่น้อง ไปนี่เลยครับไปนี่ก่อนเลย โลตายแล้ว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆพี่น้อง เนาะครับตอนนี้กำลังประสานงานกับร้อยเวรเนาะเซียนร้อยป่าก็โทรไปแจ้งเพื่อขอ กำลังช่วยเหลือที่ว่ามาจราจรเนาะ ตอนนี้ก็เจ้าของ รถบรรทุกเขาก็เอาแก๊สมาตัดแล้วล่ะตัดเหล็กตัดอะไร จราจรจำเป็นพี่น้อง เอาเหล็กเอาเอาเอาไอ้เครื่องตัดเหล็กอะเนาะมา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 ตัด ไอ้ที่ว่าเหล็กทางรถไฟเพื่อให้รถมันจะได้ไปได้นะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ก็รถไฟ ติดอยู่สถานีนะพี่น้องไปไม่ได้ ตอนนี้ก็กำลังใช้ ตัวตัดเหล็กอยู่นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้จราจรโอ้ไม่รู้ว่าจะมาบวกกันบนทางรถไฟหรือเปล่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย ใช้แก๊สเป่าเอาพี่น้อง ถ้าไม่งั้นไม่ได้แน่ ตอนนี้ค่าเสียหายนี่โอ้คิดว่าน่าจะบานเบอร์แล้วพี่น้องนะ
ผมกำลังตัดเหล็กแล้วก็จะดึงออก เหล็กที่มันค้างอยู่คานคานรถอ่ะ
อันนี้ก็เจ้าหน้าที่ของการทางรถไฟเนาะ เข้ามาประสานงานกับ
ก็พยายามจะให้ไวที่สุดแล้วแหละ
นั่นแหละเจ้าของรถ
เวลามีเดี๋ยว ที่รอรอ
อ่าประมาณนี้แหละพี่น้อง เนาะตอนนี้ก็ยังใช้เวลาน่าน่าจะไปข้างหน้าแล้วครับพี่ ครับ พอหลังจมแล้วไปไม่ได้แล้ว ตอนนี้เหตุการณ์ก็ยังไม่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนวิถีทางเอ้ยเป็นเปลี่ยนวิธีเนาะ ดึงไปข้างหน้าแทนพี่น้องเพราะถอยหลังไม่ได้ ตอนนี้ก็โอ้ รถไฟสองขบวนเลยพี่น้อง รถว่าครับผมว่ารถเบรกแตก ประมาณนี้แหละพี่น้องเอา เปลี่ยนวิธีใหม่แล้วพี่พี่น้องเอ้ย อ่ะจากที่ว่าดึงถอยหลังไม่ขึ้นเนาะตอนนี้ก็ไปข้างหน้า อ่ะดูลุ้นกันลุ้นไปด้วยกันพี่น้องว่าจะขึ้นหรือเปล่า ภาวนาขอให้ขึ้นพี่น้อง เอาลุ้นครับลุ้นขึ้นไหม เออเออเออ barrier barrier มันต้องเสียแล้วล่ะ อ้าวสรุปแล้วขึ้นพี่น้อง นะประสบผลสำเร็จครับ เอาครับพี่น้องตอนนี้ก็สู่ภาวะปกติแล้วเนาะรถก็ดึงออกเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องตอนนี้เจนได้ปากขออนุญาตไปนอนก่อนนะพี่น้องเด้อ